ตอนนี้ฝนกำลังตก เฮากำลังไปยามตอนนะฮะทุกคน ปลาสี่ห้าโต เฮาบ่ได้ถ่ายหยัง บ่ได้คาเฮ็ดเวียก นี่ก็คือทุ่งนาที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วนะ เฮากะอาจสิย่างไวแหน่ <coughs> เพราะว่าฝนตก ย้านโทรศัพท์เปียกนะ แบบถ่ายมันมีดอกแนวถ่าย แต่คือว่าแหละ เฮ็ดเวียกเบิดมื้อนะทุกคน ในบรรยากาศ อันนี้ก็ปลา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โต นี่ฮะ อันนั้นคือเฮือน อันนั้นคือนา นาเขาเจ้า บรรยากาศก็ดีนะ แต่เสียที่ไม่มีผู้สาว นี่ฮะทุกคน อันข้าวสุก อันนี้เกี่ยวแล้ว อันนั้นยังนะทุกคน กล้องโทรศัพท์กล้องหน้ากะตาย ถ่ายเห็นหน้าบ่ได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดติดตามให้เฮาถึงฮอด 1,000 คน 4,000 ชั่วโมงเลยนะฮะ อีโปหรือว่ากะโป ขอบใจ นี่ฮะทุกคน